มีตังก็ชอบกินผักอ่ะลูก โอ้โห กินให้อร่อยอร่อยเลยนะลูกนะ เคี้ยวดังแกรบๆเลยลูก ฮะ กินเร็ว อร่อยไหมลูก มีตัง
เคี้ยวดังกรอบกรอบกรอบ
เคี้ยวดังกรอบๆเลย โอ้ กินใหญ่เลย ผักปลอดสาร มีตังก็ชอบกินนะ
กินให้อร่อยเลย
กินอย่างอร่อยอร่อยเลย มีตังก็ชอบกินผักเหมือนกัน
จะกินอะไร ผักวิ่ง
อร่อยมากเลยนะเนี่ย อื้อหือ กินให้อร่อยอร่อยเลยนะลูกนะ มีตัง หมดแล้ว